รถทุกคันต้อนรับปีใหม่ รับส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาท สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องแอ๋มอีกแล้วนะคะ กับศูนย์รวมรถโฟวิลมากกว่า ยี่สิบ คันกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะ นอกจากมาโฟวิลเป็น ยี่สิบ คันแล้ว เรายังลดสูงสุดกันไปเลย ห้าหมื่น บาท พร้อมกับของแต่งอีก ห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กลายลูกโม่บันไดข้างนะคะกันชนแบบลากจูงเราจัดมาแบบพร้อมลุยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ ในส่วนของ Toyota Revo Mitsubishi Triton หรือจะเป็น Isuzu นะคะ ของเราเรามีให้เลือกกันแบบทุกยี่ห้อกันเลยทีเดียว เป็นขวัญใจยี่ห้อไหนนะคะ ก็มาจับจองกับเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Revo สีเทาดำนะคะ เราก็มีนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของ Mitsubishi นะคะ จะเป็น Isuzu D-Max นะคะ เราก็มีให้เลือกนะคะ ทุกยี่ห้อ ทุกสีกันเลยทีเดียวนะคะ กับราคาเริ่มต้นแค่ สี่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง กันเลย ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพัน นิด ๆ เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่ายังรับส่วนลดสูงสุดอีก ห้าหมื่น บาทนะคะ สนใจอย่าลืมจิ้มลิงก์นะคะ แล้วก็ทักมาได้ค่ะ